หลวงพ่อขอม วัดไผ่โรงวัว จากสำนักสงฆ์กลางทุ่ง สู่อารามแห่งปณิธาน แห่งสุพรรณบุรี กลางทุ่งอันสงบของจังหวัดสุพรรณบุรี มีวัดแห่งหนึ่งที่ทุกคนจำได้จากภาพองค์พระพุทธโคดม ขนาดมหึมา ตั้งตระหง่านราวกับสัญลักษณ์ของศรัทธา วัดนั้นคือ วัดไผ่โรงวัว อารามที่ถือกำเนิดจากแรงศรัทธาและปณิธานอันมั่นคงของพระเถระรูปหนึ่ง ผู้ได้รับการยกย่องว่า พระนักสร้างและพระนักธรรมะในเวลาเดียวกัน ท่านคือ หลวงพ่อขอม อนิโช หรือที่ชาวบ้านเรียกขานกันอย่างคุ้นเคยว่า หลวงพ่อขอม วัดไผ่โรงวัว
จุดเริ่มต้นของพระนักพัฒนา หลวงพ่อขอมมีนามเดิมว่า เป้า แต่เพื่อนเรียกว่าขอม เมื่อท่านเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ได้รับนามฉายาว่าอนิโชภิกขุ และจำพรรษาอยู่ที่วัดบางสามเป็นเวลาหลายปี ท่านตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยและปฏิบัติศีลาจารวัตรอย่างเคร่งครัด จนเป็นที่นับถือของพุทธบริษัทโดยรอบ ไม่นานหลังจากนั้นมีสำนักสงฆ์แห่งใหม่ที่เพิ่งสร้างขึ้น เรียกกันตามภาษาชาวบ้านว่าวัดไผ่โรงวัว ขณะนั้นยังไม่มีสมภารเจ้าอาวาส ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันนิมนต์พระขอมให้มาดูแลวัด เพราะเห็นถึงความเรียบง่าย ความตั้งใจจริง และเมตตาของท่าน แม้ท่านจะเห็นว่ายังศึกษาไม่ถึงที่สุดในพระธรรมวินัย แต่ด้วยศรัทธาของชาวบ้าน ท่านจึงยอมรับตำแหน่งเจ้าอาวาสชั่วคราว และตั้งปณิธานว่าจะหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อให้เหมาะสมกับภาระนี้ ต่อมาท่านได้ย้ายไปศึกษาพระปริยัติธรรมที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุและวัดประตูสารในตัวเมืองสุพรรณบุรี ใช้เวลาถึงสามปี จึงสอบได้นักธรรมชั้นเอก แล้วจึงกลับมาวัดไผ่โรงวัวอีกครั้ง ในฐานะพระภิกษุผู้มีความรู้พร้อม และตั้งใจจะพัฒนาให้วัดแห่งนี้ เป็นศูนย์กลางแห่งธรรมะอย่างแท้จริง
วัดไผ่โรงวัวในวันวาน เมื่อหลวงพ่อขอมกลับมาถึง ภาพที่เห็นคือ วัดที่ยังขาดทุกสิ่ง กุฏิหลังเล็กๆสองหลัง มุงจากเก่า ศาลาการเปรียญเป็นเพียงกระท่อมไม้ไผ่พื้นดิน และพื้นที่รอบวัดเป็นที่ลุ่มน้ำท่วมทุกปี แต่ท่านไม่ได้ย่อท้อ กลับมองว่านี่คือภารกิจแห่งบุญ ท่านเริ่มถมดินรอบวัด ขุดสระน้ำไว้ใช้ทั้งสำหรับพระเณรและชาวบ้าน ต่อด้วยการซ่อมกุฏิ สร้างศาลา สร้างโบสถ์และจัดสรรทุกอย่างให้เป็นระเบียบงดงาม ชาวบ้านจึงยิ่งเลื่อมใสและเข้ามาช่วยเหลือกันอย่างพร้อมเพรียง
พระพุทธโคดม องค์แห่งศรัทธา เมื่อทุกอย่างเริ่มมั่นคง หลวงพ่อขอมได้ตั้งปณิธานยิ่งใหญ่ ว่าอยากสร้างพระพุทธโคดมด้วยทองสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อให้ผู้คนระลึกถึงพระธรรมได้อย่างเป็นรูปธรรม เริ่มบอกบุญตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อย ใช้เวลา สอง ปีจึงเริ่มลงมือสร้าง และก่อสร้างต่อเนื่องยาวนานถึง สิบสอง ปี จนแล้วเสร็จในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง รวมระยะเวลาทั้งหมดกว่า สิบสี่ ปีเต็ม องค์พระพุทธโคดมนี้มีหน้าตักกว้าง สิบจุดสองห้า เมตร สูงรวมกว่า ยี่สิบหก เมตร และในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนิน ทรงยกพระเกตุมาลาให้ด้วยพระองค์เอง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณสูงสุดแก่พุทธศาสนิกชนทั้งประเทศ
สร้างเพื่อสอน ไม่ใช่เพื่ออวด หลังเสร็จสิ้นองค์พระใหญ่ หลวงพ่อขอมยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น ท่านเริ่มสร้างสังเวชนียสถานจำลองสี่ตำบล แดนสวรรค์ แดนนรก เมืองกบิลพัสและสถานที่อื่นอีกมากมาย โดยมีเจตนาเพื่อให้ผู้คนได้ศึกษาเรื่องราวของพระพุทธเจ้า และกฎแห่งกรรมอย่างเข้าใจง่าย ลูกศิษย์คนหนึ่งเคยถามท่านว่า หลวงพ่อสร้างมากมายเหลือเกิน สร้างไว้เพื่ออะไร หลวงพ่อขอมตอบเพียงสั้นๆ แต่ลึกซึ้งว่า อาตมาสร้างไว้เพื่อให้ผู้ศรัทธาและอนุชนรุ่นหลังได้เรียนรู้เรื่องราวของพระพุทธศาสนา นี่คือจิตวิญญาณของพระนักพัฒนาแท้ สร้างด้วยศรัทธา ไม่ใช่เพื่อความโอ่อ่า แต่เพื่อการเรียนรู้และเตือนใจ
พระเครื่อง วัตถุมงคล และพุทธาคม นอกจากงานก่อสร้าง หลวงพ่อขอมยังเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับความเคารพในด้านพุทธาคม ท่านมักได้รับนิมนต์ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกตามวัดต่างๆ ทั้งเล็กและใหญ่ จนมีชื่อเสียงแพร่หลาย ท่านตั้งปณิธานว่าจะสร้างพระเครื่องและวัตถุมงคลให้ครบสิบล้านองค์ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนหมั่นทำความดี เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ต่อเนื่องมาหลายสิบปี พระของท่านแม้จำนวนมาก แต่เป็นที่กล่าวขานในเรื่องประสบการณ์ โดยเฉพาะพุทธคุณด้านมหาอุด คงกระพัน และเมตตามหานิยม พระเครื่องและวัตถุมงคลหลวงพ่อขอมสร้างไว้นั้น มีมากมายหลายแบบหลายพิมพ์ มีเพียงสี่รุ่นหรือสี่พิมพ์เท่านั้นที่ได้รับความนิยมคือ หนึ่ง เหรียญทรงรูปไข่หลวงพ่อขอมรุ่นแรก บล็อกตาแตก สอง เหรียญทรงรูปไข่รุ่นสอง บล็อกหน้าหนุ่ม
สาม รูปเหมือนหล่อรุ่นแรกได้รับความนิยมทั้งพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก สี่ พระกำแพงศอกซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดพิมพ์ พระเครื่องเหล่านี้นอกจากเป็นที่นิยมในแวดวงนักสะสม ยังถือเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาของผู้ที่ยึดมั่นในคำสอนของหลวงพ่อขอม
มรณภาพและสิริอายุ หลวงพ่อขอมมรณภาพเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีด้วยโรคหัวใจล้มเหลว สิริอายุ แปดสิบแปด ปี พรรษา หกสิบแปด ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มสงบ และผลงานอันยิ่งใหญ่ ที่ยังคงส่องสว่างอยู่จนทุกวันนี้
ธรรมะจากหลวงพ่อขอม สิ่งที่ท่านสอนผ่านคำพูดและสิ่งก่อสร้างมีอยู่สามอย่างที่ชัดที่สุด การสร้างให้สังคมคือการทดแทนบุญคุณแผ่นดิน ศึกษาธรรมะให้ถึงใจ สร้างให้ถึงมือผู้คน ชีวิตของพุทธบริษัทคือการอยู่เพื่อผู้อื่นมิใช่เพื่อเพียงตัวเอง แม้เวลาจะผ่านมาหลายสิบปี แต่วัดไผ่โรงวัวยังคงทำหน้าที่เป็นอารามแห่งการเรียนรู้ และเป็นเครื่องยืนยันว่าศรัทธาที่แท้จริงไม่ใช่เพียงคำพูด แต่คือการลงมือทำด้วยหัวใจ